เอา ขี่รถออกมาแล้วก็เห็นอีกแล้วผักบงนะมันหลายนะเอาไปพัดแป้งมึงกูแป้ง
เดี๋ยวนะเพื่อนนะ
เพื่อนยังลงมาแบบนี้นะ
ไปจอง
ฮะ มาจะออกมาเก็บกันบ่
เขาคงบ่ข้ามทาง ให้พี่
ทางไหน
อ่อนมาให้
เอาเลยอ่อนๆนี่นะมันได้การ
เราคิดว่าสิแก่อ่อน
เขาจะเอามาสิดเบ็ด
แต่ตายแหละ
จักเลยเนาะ รู้จักบ่เนาะ
คนก็มาเอาดิเฮ้ย
เออมันก็ผักบุ้งเนาะ
อันนี้แหละเขาไปซื้อตำมะฮุ่งบ่เจ้าแถมให้หั่น
เขาเอาไปเก็บอีกบ่
บ่เขาพกบงแม่นนี่แหละ
เออผักบุ้งแบบนี้แหละเนาะ ตอนพ่อเลยเนี่ย มีบัวน้ำแป้งเอา
เขาปลูกเนาะ
บ่เอาไปใส่สระป่าเฮานะแป้ง
บัวหยัง
บัวนี่นะ
มันจะเป็นอยู่แหละ
เป็น
ก็ดึงเอาแล้วบ่
มึงลงไปเอาดู
พ่อเขาก็ยันปิ่งบ่
กูย่านคือกันนะ เอาแป้งอีดีดิบัวนี่
ให้แม่เลยไปเอา
นี่ลงไปกลุ่มเอานี่นะ
ให้แม่ไปเอา
โอ้บ่กล้าลงไปแล้วปีงเนาะ
เดี๋ยวพี่จ้ะ
โอ้อยากได้บัวนี่นะแป้งเห็นแล้วไหนวะ แป้งในน้ำก็มีดิ ในน้ำก็เต็มเลยนะ โอ้ย บ่ได้อึดเลยแป้งทางนี้เนาะ <coughs> โอ้อยากได้บัวนี่เฮ็ดอะไรวะบ่อยากลงไปย่านปิงนะครับ เต็มเลย ผักบุ้งงามขนาดครับ แม่นไผ่ฮะ
มันไป
บ่จัก สงสัยเมาคือกัน ทางผู้ก็มีป้าอยากได้บัวนี่ไปใส่ป่าวะ บัวนี่นะลงเอาจะบ่
ลงบ่ได้พูดลึกจนว่าอาจ ต้องไปเอาไหม
ทางพุ่นก็มีได้แปงทางผู้ก็มีนะ โอ้กูขึ้นเอาแล้วไปเอาบัวทางผู้ก็มี3 นาที
ถ้ากันเลาะตักแดดดำหมด
เออ ดำก็ดำแล้วบ่จังได๋เฮ็ดเนาะ ไป เอาซื้อ
ได้บ่
มัน3 นาทีอะเนาะให้มันได้อะนะเขาจะเอาได้ปลาไปหลายดู
ปลา บ่ได้ไปเขาก็ซึกเบ็ด
บอกแป้งไปหาแล้วนะ ไปถ่ายวิวหา ไปหาทางพุ่นนะ
ลุยครั้งนี้บ่เดี๋ยว
แต่ว่ามีปลาหมกนี่เขาเจ้าไปจับ
อ๋อ นี่บ่
บ่อยากได้บัวนี่ไปใส่สระทั้งสองเลยนะบ่แม่นว่าสระดอกอันนั้นปลายัวนะ มันอย่างคักนะ ลงก็ได้ดิท่านอยากลงแต่ว่าเดี๋ยวไปหาบ่องทางพุ่นดีกว่านะ
ดู
นี่บัวมันสิงามเลย นี่ใกล้ๆนี่ เลิกกระยาหน่อยอย่าเฮ็ดไหม
<laughs>
ปลาผักบุ้งเต็มเลยนี่
บ่ได้อึดผักบง
ฉะนั้นแหละเราบ่ต้องซื้อหยังนะมาเก็บผักบุ้งไปพัดกูมือ เดี๋ยวแป้งเต็มเลยนะผักบุ้งใช่ปะ
คนลายจนนะ พอแล้วมันเฮาเอาหลายแล้วพอผักบงพุ่นน่ะ
อยู่น่ะ คนหัวมาเก็บเนาะ
คนหาปลา
อยากได้บัวบาด
ปลาลายขนาดบางหัน
เรื่องแต่ต่ำๆนี่นะ บ่ได้บ่
ตกต้องได้ลงคือเก่าหั่นแหละ
จะดุ้งไผนะ
จ้ะ
เราจะสำรวจบ้านล้าง เราเพื่อเป็นญาติ
มีคนอยู่อยู่แหละ
ผม
นี่ดิ
นั่นไหน
คนอาสา
นี่คือนี่อะไรอยู่ ก็สร้างเฮ็ดหยัง อันนี้หาบัวนี่บัดนี้พวกอะไรแล้ว หมอนี่บิดนะ
เขาคือพวกเขาอยู่ในซอยนี่เฮ้ย
ตอนนี้
เออ
หมอนี่สิบิดอยู่
ไปสอดนาเลย
ไปนาแต่ตอนเข้าไปนะบ่ ไปนาเขาเอานาเขาดิ
ต้องพักเออไป
บรรยากาศครับ
อยากนอนว่ะ
เบิ่งดูผมตอนนี้
บ่มีมัน
บัวมีอยู่ เปลี่ยนจากหาผักบุ้งเป็นหาบัวดิบัดนี้มันพอกันพัดเดี๋ยวแบ่งคันบ่พัดเอาเก็บอีกดู
พอแล้ว ผัดลายก็บ่แซ่บ เอา
มีแล้วเนาะไอประจำอยู่เนาะ
<laughs>
ตอนนี้ว่าเขาไปเห็นมา บัว ไม่ขาดแล้วเนาะ โอ้ยมันที่บริหน้าผมเลยเนาะ
เขาหวานเนาะเขาเจ้าคือบ่ดำให้เนาะ
หวานเนาะวะ
อืม
เขากี่ข้านเนาะแป้งใครเอ่ยกี่ข้านเพิ่นนะ มีระบัวบ่มี
เออเย็นสดชื่นห้องเรียนบ่มันห่มมันคัก
ปากกกตาลนี่
บ่แม่น
แม่นอยู่แล้ว
กบ
มันจะไปสอดทางบุญนี่
ไปสอนนาห้องบ่แม่นติ
บ่หน้าเฮาไปทางใหญ่นะ
ทางนี้ก็ได้
เขาขายไร่เท่าไหร่เนาะนี้ก็จะไม่ซื้อไว้อยู่เนาะถ้ามีเงิน ต่ำกระยะนะถมดินเราในอนาคตมันต้องแพงแน่นอนนะ
เออเฮ้ยบางนี่เฮ้ยคำคักถ่ายรูปเนาะ
ข่าวบ่
เออเบ้อความงามโซนเลยเขามักแบบนี้แล้วนะ
แดดจัวละบ่ได้บ่ ถ่ายมันเป็นเขาอะนะมันเป็นทุ่งเลย
โซนว่ะ
หวานแล้วอ่ะนี่
ก็ว่าเนี่ยถ้าดำแห้งงามถ้าดำ
แต่แปลกว่าคือบ่มีบัววะ
เขาลกทิ่มหมดแล้วเนาะ
เนาะงามขนาดแล้ววะงามกว่าหน้าอีกนะหน้าโคกกันแล้ววะ
งามกว่ามันมีน้ำ
ผัดคือมีน้ำของอาจารย์มันมีน้ำตลอดนะ
อืม
เอากบมาเลี้ยงยังไงเขามีน้ำไป
โอ้มันก็หนีแล้วเนาะ
น้ำมัน น้ำสะอาดนะแล้วเนาะ
รีสอร์ทมองได้ปะ
มันมีรีสอร์ททางนี้
เขาถามว่าไปสอดมองได้บ่แม่นรีสอร์ท
น้าเขาเจ้า น้ำแข็งน้ำยาวอยู่
ไม่เอาก็อย่าง
แต่ก่อนนะ น้ำไปนะแต่มันมีที่บัวเต็มเลยนะแต่ว่าเขาจะมาลุกของเนาะ นี่วะ แล้วก็ที่แล้ว
แปลนให้มันฮอตชิปจ้ะ
ป่าคือเขาเอารถไถแล้วเลย
มันบ่คักไปเลยสิดำมัน
เออดำหรือหวานก็ได้ มีน้ำเหรอเนาะเก็บน้ำเก็บได้นะ มันเป็นดินนะมันบ่เป็น หน้าเขาเป็นดิน
ก็พออยากได้เฮือนแบบนั้น
ว่าขากขนาดบอกนั้นเนาะ
โอ้
แค่ไหนตรง
ไปทางนี้เดี๋ยวไปนาเฮา
บวยเด้อนะสิไปอันนี้ ปะขนาดนั้นนะ
โอ้คุ้ม บักอันนี้นะ
แต่มันต่ำมา มองเลยสมมติถ้าน้ำถ่วมมันจะลงมาอยู่บนเลย ถ้าฝนตกลงมาแห้งๆนี่ถ่วมหมดเลยนะ
เบิ่งคุ้มเนี่ยเบิ่งคุ้มเนี่ย เอ้าอย่าไปนะทางคุ้มสินะ บักอันนี้เนาะ ไปทางไปนาเฮาไปทางหันเลย
ใส่มือ
เออ
หาบัวนี่จังทีเนาะ
เก้า
ภาพสวยงามแบบนี้แต่ก่อนที่เขามาถ่ายนะที่ว่าหน้าคนอื่นมันคืองามเนี่ยนะเขาว่านะ เขามาถ่ายเท่านี้นะทางไหนซ้ายขวา
บ่ไปทางนี้บ่
หาบัวนี่พอแล้วผักบุ้งนี่จะเอาอีก ไปหน้าเขาก็ไปเบิ่งว่ามันมีบ่
ไปนาเฮาแล้วบ่
ถ่ายยาวเลยก็ได้นะให้มันแบบสัก20 นาทีเนี่ย
ปิดไว้เบ้อคิดไว้นะคะ
แต่ก่อนเขามาหลอกไปเลยทางนี้ตอนนะที่เอามาถ่ายคลิปนะ ปีที่แล้วเนี่ยมั้ง โมมีบัวเลยเขาจะเอาลกออกเนาะ
ที่ผักบุ้งเลย
เอาปะ
พอแล้ว
ซาลาวาลาย น้อยพัดกินหลายคนด้วย อันนี้บัวเขาจะปลูก มันคือหลายครับ
ทันหลายก็บ่แซ่บจานยังบ่
ใส่ยังแซ่บ
ใจแม่
บ่ใส่น้องอย่างนี้ปะสีมันแตกออก ใส่หอยอยู่นี่ปะ
มีหอยกู
แต่บอกเฮ้ยพัดใส่ยังว่าคือแซ่บแบบนี้นะแต่ตกใจ พยายามหยุดมันเตะนะ ใส่จานเลยเนาะเขาถ่ายเลย แล้วทางโทษ ไปฮะ
เริ่มบ่มีนาแล้ว
เริ่มเป็นป่าแล้วนะ
มองเขาจงไว้ให้งัวกินหญ้า
งัว ตัวนี้ผมจะจำปี บรรยากาศนะ สวยงามอากาศอาจจะร้อน
ว่า
จะงามกว่านะเนี่ย อ่อนกว่านะ เพื่อนคนที่แม่เขาดิ เป็นบ้านของเขา
เขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ขายแหละ
โอ้มันมีที่อย่างนี้เนาะเนาะ
ยังไม่อยากอยู่เฮา
ปลูกซ่าขายนะ
เออคุก
ปลูกพวกซ่าขายนะ เอาไปสูบ
ไปสูบยาสูบยังบ่พอติ
ยัง
อ๋อบ่
เรียวัดอะไร
วัดเนี่ย เฮ้ย
พักบุ้งเนี่ยนะ
บ่
หน้ากินบอลเนี่ยนี่
ไกลแล้วนะคุณบอลได้ยัง
ปะ กูว่ามันขี่รถหาพักบุ้งเนี่ยมันเบิดเลยที่10 บาทน้ำมันรถนะ
หมด20 บาทแล้ว
มึงเบิ่งน้ำมันรถ
บ่ต้องเติมเอาทุเรียนเติม
บ่เติมอะไรมึงอยู่เมืองอะไร มึงเบิ่ง
เอ้ยมันหมดรถมันบ่หมดมันยังเต็มทาง ยังก็ซื้อได้ทุเรียนเนาะน้ำมันรถจังรถยนต์จังมอไซค์
โอ้
ทางนี้คือบ่มีเขา
มึงเอาพุ่งแล้ว
เขียวเคมี
พักปันจานเบิร์ดกินนี่นะจานเบิร์ดอยากกินผักกระพุงนี่ บ่มีหรออันไหนแม่ว่ามีเดี๋ยวไปนาเอาเลย ว่าน้ำมันเบิดนี่นี่บ่ได้เติมจักเทื่อได้แล้ววะ
ไปนอนอยู่เทียงนาเด้ที่โตก็มีตัวบ่เฮ็ดแต่บ่บางเขา
บอกอันนี้
อ่า เออคน งามขนาด
แม่นนี่เนาะเป็นหยังคือบ่
แม่ที่อยากเฮ็ดเฮ็ดได้แม่เฮือนเฮ็ดได้แม่
แม่นคือต้องเอามงคล
3 ไร่เจ้าของก็มีอยู่ ไฟก็มีเด้
ฮะบ่แม่นที่กูที่พ่อดิ
อีหลีน่ะ
แม่นขนาดพอแล้วนะพ่อเนี่ยบ่
เออ
ให้ผมซะตามไรนี่บ่
แต่ว่าสิจัดงานแต่งก็บ่จัด
โอ้ยก็เบิ่งเนาะทะเบียนยังบ่ได้จด
หันจอดแล้วบ่ คือบ่อยู่เที่ยงนี่
บ้า จำบ่ได้ดินี่
<laughs>
อันไหนแม่วะครับบง
ฮะ
นี่บ่ เราว่าบงบ่ไหนนี่บ่
จำแล้วบ่ได้มี
เบิ่งดู เบิ่งดูเบิ่งคันว่าตัวกันขึ้นนะ
มันบ่มีนะ
เพิ่นว่าสิมานะนี่ที่หมู่เพิ่นว่าเห็นเพิ่นว่าว่านี่
มาโหลดเฮาบ่ได้เฮ็ดอยู่
ว่าคืองามนะนี่
เออเขาคืองามแท้
หวานนะ
Hello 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 เป้อคืองามเถอะ
อันไหนเราผักบงคันว่าขี้ตัวกันแม่
เราบ่ปลูกก็บ่มีแล้วว่ะ
แป้งย่างไปทางกูปะ
มันฮ้อนน่ะ
หอนแฮะ
หอมแก้มเขาหน่อย
อ๋อนางงามอยู่เนาะ
เฮ้อก็จับแล้วบ่นี่เจ็บขานี่
ย่างมาเลย
เขาเจ็บขานะ
ก็คืองามแต่ว่านานี่เนาะ
เดี๋ยวก็เฮ็ดแล้วบ่
ผู้บองนะแห่งงามแปลง โพ้นนะของเฮาอยู่แล้ว
แม่นมัด
เท่านั้นแล้ววะ
เออคุณ
เอามีสองโพ้นโพ้นนี่กับโพ้นนั่นวะโพ้นนี่มันอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังนี่นี่
เออเขาจะ อยู่ข้างหน้า
บ่หลังหัวนี่ดิ อยู่หลังหัวดิโพ้นเขาเจ้านะ
ก็ของเฮาหมดแล้วบ่นี่
บ่แม่นมันมีหัวอยู่ของเฮา
พูนห้วยพูน หัวลักสีขาวพูน
โพ้นตัวนี้ของเขาเจ้านี่เห็นบ่ลักขาวนะ
เออ
โพ้นตัวนี้อยู่ข้างหลัง เราสิมานะนี่มือนี่เราอะ
มาโลด
มาเนี่ยมาดูแล้วเนาะครับมันงามอยู่แล้วเนาะ ของเขาเจ้าก็หวานที่ขึ้นใหญ่กว่าเขาวะ
เออ
เหรอ
เออ
เลื่อนกันของเขางามกว่าซ้ำ นี่ทงนี่ มันว่างามนะ
พอเราตัดออกเนาะอันนั้นกุกอันนั้นอาจ
นี่ อันนี้เป็นให้เดียวเลยอันนี้บ่มีน้ำ บอกนี่
ถ้ามีน้ำนางงามติ
เราเห็ดเป็นให้เดียวแต่ก่อนมัน โพ้นนะมันทั้งเขาเจ้าเขามีแต่โพ้นนะ
หมดเลยได้เขียนเฮาดิ
ก็แค่นี้แหละ3 ไร่ นี่ตัดแค่นี้ขั้นวัดหน่อยนะโอ้ยกูอยากมีเงินกูซื้อหาบเอาวันนี้เนาะ ไปเมื่อจบ เอา จบคลิปนี้ก็ได้ครับ
ไป งามขนาด ใส่สุดทำงาน มาโละ อากาศดีขนาด4 โมง ไปพอละ
เก็บพวงต่อ
เที่ยงนาคอยอาย